ก่อนที่คณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรีจะได้จาริกในวันแรกจากวัดโพแก้วนพคุณไปยังวัดน้อยเจริญธรรม ผู้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานก็ได้ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกกันซะก่อนค่ะ
เป็นเงินที่ญาติโยมร่วมกับคณะสงฆ์ อำเภอเมืองสิงห์บุรีโดยท่านพระครูสุนทรพัฒนาลังการ ท่านรับเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการทอดผ้าป่าให้กับโครงการธรรมยาตราของคณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรีและในฐานะเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์อำเภอเมืองสิงห์บุรีก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพระครูสุนทรพัฒนาลังการพร้อมด้วยญาติโยมชาววัดโพแก้วชาวตลาดสิงห์บุรีที่มีกุศลศรัทธาร่วม ทอดผ้าป่าในครั้งนี้ก็ อาตมาก็ขออนุโมทนาในกุศลในการครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งขอเจริญพร
จากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวี ได้กล่าวปฏิญาณนำคณะสงฆ์ออกจาริกธุดงค์ในวันแรก เป็นระยะทางสำหรับวันนี้ 5 กิโลเมตรค่ะ คณะก็จะเดินถึงวัดน้อยเจริญธรรม และจะได้พักค้างแรมปฏิบัติธรรมกันที่นั่นเป็นเวลา1คืน ก่อนที่จะได้จาริกต่อไปยังอีกวัดหนึ่งในวันรุ่งขึ้นค่ะ
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น
ค่ะ ท่ามกลางแดดร้อนระอุยามบ่ายวันที่ 20 เมษายน 2517 คณะสงฆ์จาริกผ่านร้านค้าย่านตลาดสิงห์บุรี มุ่งหน้าสู่วัดน้อยเจริญธรรม ตำบลต้นโพ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการออกจาริกรอบเมืองสิงห์บุรี การเดินถึงจุดหมายก็ไม่หนักมาก แค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ครูก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้าสู่สดใส
ไหวไหม ไหว
โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริง คือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง
การจาริกของคณะสงฆ์ยังคงดำเนินต่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ส่วนหลวงพี่มะเหมี่ยวก็ขอลาไปตัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจริญพรค่ะ